โรงพยาบาลรามคำแหงจัดงานแถลงข่าว Ram Hero Run สองพันยี่สิบหก วิ่งปลอดภัยเพื่อทุกหัวใจแข็งแรง ซึ่งเป็นกิจกรรมการกุศลต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนหันมาใส่ใจสุขภาพ โดยรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานจะมอบให้กับมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทย และมูลนิธิเด็กโรคหัวใจ โดยงานจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ สวนหลวง รเก้า พร้อมทั้งมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและดารานักแสดงเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง
ปีนี้เป็นปีที่ สาม นะคะที่เราจัด Ram Hero Run นะคะ เราก็ได้เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนมานะคะ เพื่อช่วยกันโปรโมทนะคะ เราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะกระตุ้นให้ทุกคนนะคะ อยากจะมีสุขภาพที่ดีนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมาวิ่งแล้วก็มาร่วมงานกับเรานะคะ ก็ที่แตกต่างไปจาก สอง ปีที่ผ่านมานะคะ ปีนี้เราจะวิ่งในสวนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆท่านก็จะไม่ต้องตื่นเช้าเท่าเดิมนะคะ แล้วก็บรรยากาศก็จะดีนะคะร่มรื่นทางโรงพยาบาลก็เป็นผู้จัดงานนี้นะคะ แล้วก็ก่อนงานเนี่ยค่ะ เนื่องจากเรา concern ในเรื่องของความปลอดภัยของนักวิ่งทุกท่านนะคะ เราก็จะมีการจัดอบรมในเรื่องเกี่ยวกับการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานนะคะ ก็จะมีเรื่องสิ่งของ ซี พี อาร์ แล้วก็การใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจ เอ อี ดี นะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีคนมาร่วมแล้วก็ผ่านการอบรมของเราเนี่ยค่ะ ก็จะได้ใส่เสื้ออีกสีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเหมือนฮีโร่ที่สามารถช่วยช่วยเพื่อนๆที่เพื่อนๆนักวิ่งนะคะ ที่อาจจะมีอุบัติเหตุหรืออะไรระหว่างทางนะคะ มี สาม กิโล ห้า กิโล สิบ กิโล แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด กิโล
เป็นงานวิ่งที่มี สี่ ระยะนะคะสำหรับ สี่ ห้องหัวใจของเรานี่เองก็มีตั้งแต่ระยะ Family Run สาม กิโลเมตร แล้วก็ ห้า กิโลเมตรนะคะแล้วก็มี สิบ กิโลเมตร เป็นมินิมาราธอนแล้วก็ Half Marathon ก็คือ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ซึ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร จะเป็นระยะเดียวที่เราจะได้วิ่ง สอง สวน คือสวนหลวงรเก้าไปถึงบึงหนองบอนส่วนอีก สาม ระยะเนี่ยก็จะเป็นการวิ่งในสวนหลวงรเก้าเท่านั้นนะคะ ส่วนระยะที่มีการแข่งขันของเราก็จะเป็น สาม ระยะคือ ห้า กิโล สิบ กิโล แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด กิโล ส่วน สาม ระยะ สาม กิโลเป็นระยะ Family Run ซึ่งเราเน้นความสนุกสนาน แล้วก็กิจกรรมภายในครอบครัวค่ะสำหรับผู้เริ่มต้นก็จะไม่มีการแข่งขันโครงการของเราเนี่ยจะมีการเปิดอบรม ซี พี อาร์ แล้วก็สอนการใช้เครื่อง เอ อี ดี นะคะ ซึ่งเปิดอบรมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่โรงพยาบาลรามคำแหงเนี่ยเปิดให้ผู้สนใจเนี่ยมาเข้ารับการฝึกอบรมได้เลย แล้วเมื่อฝึกอบรมเสร็จเราจะมีสิทธิ์รับสมัครวิ่งและได้เสื้อ Limited ซึ่งเป็นเสื้อฮีโร่เรียกว่าเป็นเสื้อที่เป็นผู้ผ่านการอบรมมาแล้วจะเป็นสีน้ำเงิน ส่วนนักวิ่งคนอื่นๆที่สมัครในงานวิ่งนี้จะได้เสื้อเป็นสีฟ้านะคะรายละเอียดเชิญได้ที่เว็บไซต์นะคะ แล้วก็ ทางเพจ Facebook ของ Ram Hero Run ได้เลยค่ะ หรือว่าผ่านสมัครผ่านไทยรันนะคะ
ก็ถ้ามีเวลาว่างจะมาวิ่งแน่นอนครับผมเพราะปกติก็ออกกำลังกายอยู่แล้วครับวิ่งอยู่แล้ว เพราะว่าตัวอ้วนนะครับผม <laughs> มีการออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ใครที่สายวิ่งนะครับ หรืออยากจะเริ่มต้นในการดูแลสุขภาพผมว่าการวิ่งเป็นการเริ่มต้นที่ง่ายนะครับผมเพราะฉะนั้นมาเริ่มต้นกันที่งานนี้ก็ได้นะครับ สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เจอกันที่สวนหลวง รเก้า ครับ
ก็ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ก็จริงๆตอนตอนนี้เนี่ยเปิดเปิดรับแล้วนะคะ
ผม
ก็ใครที่สนใจก็เข้ามาดูข้อมูลได้ที่เพจนะคะ แล้วก็ยังไงก็อยากให้มาวิ่งกันเยอะๆนะคะ ก็ปีหน้าค่ะ สิบเอ็ด มกราคมนะคะ ที่สวนหลวงรเก้าค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาวิ่งเพื่อสุขภาพนะคะ ก็ได้ร่วมทำบุญด้วยค่ะ แล้วก็นำรายได้นะคะ ไปบริจาคให้มูลนิธิโรคหัวใจค่ะ
งาน Ram Hero Run สองพันยี่สิบหก นะคะ จัดขึ้นที่สวนหลวงรเก้า ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก นะคะ ตอนนี้สามารถสมัครได้แล้วค่ะ ผ่านเว็บไซต์ของ Ram Hero Run หรือไทยรันนะคะ
เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว